สวัสดียูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับการยืนยันตัวตนในบัญชี Google AdSense มาฝากนะครับสำหรับท่านใดที่ผ่านกฎการสร้างรายได้เข้าร่วมเป็น YouTube Partner มีโฆษณาเข้าแล้วมีการสะสมรายได้ครบตามเกณฑ์ที่ YouTube กำหนดนะครับ นั่นก็คือขั้นต่ำ 10 เหรียญดอลลาร์สหรัฐขึ้นไป ทาง YouTube เองจะทำการสร้างรหัส PIN ให้ แต่ละท่านนะครับเป็นรหัส PIN 6 หลัก แล้วก็จัดส่งให้เราเนี่ยตามชื่อที่อยู่ที่เรากรอกเอาไว้ โดยเป็น โปสการ์ดขนาดกระดาษ A5 นะครับจัดส่งให้ ท่านใดที่ได้รับเราก็มากรอกที่หน้านี้นะครับ กรอกเลข 6 หลักให้ตรง แล้วก็กรอกยืนยัน 2 ครั้ง แล้วก็กดคำว่ายืนยันส่งไป อันนี้ก็เรียบร้อยไม่มีอะไร แต่หลายคนรวมถึงเจ้าของช่อง Lifestyle by สุภักเนี่ยด้วยนะครับ รอมาตั้งแต่เดือนมกราคมนะครับ มีการกดขอรหัส PIN ใหม่ไปแล้วเนี่ย3 ครั้ง ครั้งสุดท้ายก็คือนั่นแหละครับ 6 ตุลาคม 2563 หรือปี 2020 เขาก็บอกว่าจะจัดส่งให้ภายใน 2-4 สัปดาห์ แต่รอแล้วจนแล้วจนรอดนะครับ ก็วันนี้ 6 พฤศจิกายนครบ 4 สัปดาห์หรือ 1 เดือนก็ยังไม่ได้รับ ผมก็เลยหาวิธีว่าจะทำอย่างไร เพราะได้ยินเขาพูดกันมาว่าถ้า เราไม่ยืนยันตัวตนให้ถูกต้องโฆษณาในช่องจะถูกปิดลง แล้วผนวกกับว่าเข้าในบัญชี Google AdSense มาแล้วก็มาเห็นข้อความตามภาพ กรอบสีชมพูด้านบนสุดเห็นไหมครับเขาระบุเอาไว้เนี่ยตั้งหลายเดือนแล้ว บอกว่าคุณมีเวลาเหลือในการยืนยัน PIN ไม่ถึง 1 เดือน หากพ้นกำหนดไปแล้วหน่วยโฆษณาของคุณจะหยุดแสดงโฆษณา ทีนี้จะทำอย่างไรนะครับ เราก็ไปหาข้อมูลค้นคว้าตาม YouTube ช่องต่างๆ ที่เขาเคยมีประสบการณ์ ก็ไปเจอเอาของช่องพี่พรานภูสั้นนะครับ ซึ่งเป็นคุณพี่ท่านหนึ่งที่ติดตามกันมานานแล้วบังเอิญแกทำคลิปสอนเอาไว้ ผมก็ไปดู แต่ของพี่พรานเนี่ยแกมีลิงก์ให้ครับ แต่ของคุณภรรยาผมเนี่ย ทำยังไงล่ะ ไม่มีลิงก์ add ไลน์ไปถามพี่พราน พี่พรานก็ติดธุระยังไม่ตอบก็ร้อนใจครับ เพราะมันค่ำแล้วบ่ายแล้วจะทำยังไง ผมก็หาวิธี ที่จะกดเข้าไปเพื่อส่งข้อมูล ส่วนตัวของเจ้าของช่องก็คือคุณภรรยาเนี่ยนะครับ เป็นการยืนยันตัวตนแทน รหัส PIN 6 หลัก โดยใช้ เลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักของเรา เรียกว่าใช้ข้อมูลส่วนตัวของเจ้าของช่องว่าอย่างนั้นเถอะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันอยู่ตรงไหนและต้องทำอย่างไร หากใครที่ขอรหัส PIN ครบตามจำนวนที่ YouTube เขากำหนดแล้ว แล้วยังไม่ได้รับ PIN นะครับ กลัวว่าโฆษณาจะถูกปิดเนี่ย ทำตามนี้รับรองท่านเข้าร่วม YouTube Partner และรอรับเงินจาก YouTube ได้แน่นอน 1,000,000%ไปดูเลยครับ หลังจากท่านเข้ามาที่หน้า Google Adsense ของตัวเองเสร็จนะครับ ก็ให้เลื่อนลงมาที่หน้านี้นะครับ เลื่อนลงมาจนถึงคำว่า ยืนยันที่อยู่สำหรับการเรียกเก็บเงินของคุณนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมีหน้าแบบนี้ทีนี้ท่านก็จะงง ท่านกดไปตรงคำว่ายืนยันเสร็จเนี่ย ถ้าหากว่าท่านกดขอ 3 ครั้งแล้วเนี่ย มันจะไม่มีให้ท่านกดขอใหม่นะครับ แล้วทำยังไงครับ กดที่จุดไข่ปลา 3 จุดด้านบนขวามือครับ แล้วก็ให้เลือกเมนูศูนย์ช่วยเหลือครับ กดไปเลยครับ หลังจากกดไปที่ศูนย์ช่วยเหลือเสร็จมันก็จะมาที่หน้านี้ครับ พันธมิตร YouTube ควรดูศูนย์ช่วยเหลือของ YouTube สำหรับคำถามทั้งหมดที่เกี่ยวกับการสร้างรายได้และการเป็นพันธมิตรทางธุรกิจ Adsense สนับสนุนเฉพาะคำถามที่เกี่ยวกับการชำระเงินสำหรับพันธมิตรเท่านั้น แล้วก็เลื่อนลงไปอีกครับ ลงมาด้านล่างก็จะบอกว่าการยืนยันที่อยู่วงเล็บ PIN และโทรศัพท์ภาพรวมการยืนยันที่อยู่วงเล็บ PIN นะครับ คุณอาจได้รับ PIN ล่าช้าเนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ขออภัยในความไม่สะดวกที่อาจเกิดขึ้นและขอขอบคุณในที่ให้ความร่วมมือนะครับ ก็เลื่อนลงไปอีกนะครับ พยายามอ่านนะครับ เราจะได้เข้าใจว่ามีปัญหาอะไรแล้วจะต้องทำอะไรต่อนะครับ พอเลื่อนลงมาอีกทีนี้สำคัญแล้วนะครับ หากมีปัญหาเกี่ยวกับ PIN หากพบปัญหาเกี่ยวกับการยืนยันที่อยู่ โปรดไปที่ปัญหาเกี่ยวกับ PIN หรือลองใช้เครื่องมือแก้ปัญหา PIN นะครับ ให้ท่านที่มีปัญหาเนี่ยกดตรงคำว่าเครื่องมือแก้ปัญหา PIN กดคลิกไปเลยครับ หลังจากที่เรากดเครื่องมือแก้ปัญหา PIN เสร็จนะครับ มันก็จะมาหน้านี้เพื่อให้เราเนี่ยตอบแบบสอบถาม 3 ข้อนะครับ อ่านดีๆ แล้วกดให้ถูกนะครับ หมายเลขประจำตัวส่วนบุคคล รายได้ของคุณสูงกว่าเกณฑ์การยืนยันใช่ไหม ตรวจสอบว่าคุณมีรายได้มากกว่า 10 เหรียญหรือเทียบเท่าในสกุลเงินท้องถิ่นนะครับ อย่างเช่นทางฝั่งยุโรปเนี่ยเขาอาจจะตั้งค่าเป็นสกุลเงินของเขานะครับ หากต้องการดูรายได้ของคุณ โปรดทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ ไปทำแบบสอบถามกันนะครับ ข้อที่ 1 เขาบอกว่าลงชื่อเข้าใช้บัญชีของคุณที่ www.google.com/adsense นะครับ อันนี้ไม่ต้องกดอะไรนะครับ ถ้าเรามาหน้านี้แล้วไม่ต้องกดนะครับ ข้อ 2 ไปที่หน้าแรกข้อ 3 ค่าที่คุณกำลังค้นหามีข้อความกำกับว่ายอดคงเหลือ ตรงนี้ เขาถามเราเนี่ยเพื่อยืนยันว่าหน้า Google Adsense ของเรานะ่ะมียอดเงินสะสม 10 เหรียญขึ้นไปแล้วหรือยัง ถ้าเราครบแล้วชัวร์ก็กดคำว่าใช่ครับ ติ๊กคำว่าใช่ไปเลย หลังผ่านข้อแรกเสร็จก็จะไปที่ข้อที่2นะครับ ก็จะบอกว่าคุณได้รับพินของคุณหรือยังในการรับชำระเงินสำหรับบัญชี Adsense ของคุณผู้เผยแพร่โฆษณาทุกคนต้องยืนยันที่อยู่ของตนโดยการรับและป้อนหมายเลขประจำตัวส่วนบุคคลวงเล็บพิน อันนี้เราก็ต้องติ๊กว่า ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเราเนี่ยขอไป 3-4 ครั้งแล้วมันยังไม่ได้ก็ต้องติ๊กคำว่าไม่ใช่ติ๊กไปเลยครับ หลังจากนั้นก็ไปข้อที่ 3 กันต่อนะครับ ข้อที่ 3 เขาก็จะถามเราว่าคุณขอพินทดแทน 3 ครั้งแล้วใช่หรือไม่ หากต้องการตรวจสอบว่าได้ส่งคำขอพินครบ 4 ครั้งแล้วหรือยังให้ทำตามวิธีการขอพินใหม่นะครับ อันนี้คือเราต้องชัวร์ก่อนนะว่าเราขอไปครบตามที่เขากำหนดแล้ว ส่วนข้อนี้คือ เราขอครบ 3 ครั้งแล้วก็ติ๊กคำว่าใช่ครับ หลังจากนั้นนะครับเราตอบคำถามครบ 3 ครั้งก็จำง่ายๆนะครับ ใช่ไม่ใช่แล้วก็ใช่นะครับ พอกดครบเสร็จปุ๊บมันก็จะเด้งมาที่หน้านี้ครับ จะบอกว่าคุณจะมีเวลา 4 เดือนนับจากวันที่มีการสร้างพินแรกในการป้อนพินในบัญชี หากคุณยังไม่ได้ป้อนพินหลังจากผ่านไป 4 เดือน เราจะหยุดการแสดงโฆษณาบนหน้าเว็บของคุณ โปรดติดต่อเราเพื่อยืนยันบัญชี ก็เห็นคำว่าติดต่อเราไหมครับ นั่นแหละครับ กดเข้าไปที่ตัวหนังสือสีน้ำเงินคำว่าติดต่อเรานั่นแหละครับ กดเลย หลังจากกดที่ติดต่อเราเสร็จมันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ อ่านสักนิดหนึ่งหมายเลขประจำตัวส่วนบุคคลวงเล็บพิน โปรดทราบว่าเรายังให้คุณยืนยันพินด้วย ตัวเองไม่ได้จนกว่าจะผ่านช่วง 30 วันนับตั้งแต่ที่ได้ออกพินแล้วส่งให้คุณทางไปรษณีย์เป็นครั้งที่ 3 โปรดติดต่อเราเกี่ยวกับพินหลังจากพ้นช่วงเวลานี้ไปแล้วเท่านั้นเพื่อให้แก้ปัญหาได้เร็วขึ้น อย่างที่บอกนะครับต้องมั่นใจว่าเราเนี่ยได้กดขอไปครบ 3 ครั้งแล้วนั่นเอง หมายถึงครบ 4 เดือนนะครับ หลังจากผ่านตัวหนังสือสีแดงนะครับ เราก็ไม่ต้องไปใส่ใจมาก ก็เลื่อนลงมาด้านล่างที่เราจะต้องใส่ใจแล้วก็ละเอียดเลยนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ชื่อบรรทัดแรกคือชื่อนะครับ ก็ให้เรากรอกชื่อนามสกุลเนี่ยให้มันตรงกับตอนที่เรากรอกไว้ในบัญชี Adsense นะครับ ตอนที่จะให้เขาส่ง รหัสพินมาให้เรานั่นแหละ แล้วมันไม่รู้ไปติดขัดอะไรนะครับ ก็กรอกไปเลยนะครับ อันนี้ก็กรอกของคุณภรรยาผมไป ช่องที่ 2 อีเมลสำหรับติดต่อ อันนี้ไม่ต้องกรอกนะครับ ทาง YouTube เขาจะใส่มาให้เราอยู่แล้ว เพราะว่าเราเอา Account ไหนเข้ามาเช็คเข้ามาทำเนี่ย มันก็จะเด้งขึ้นมาตาม Gmail นั้นอยู่แล้วนะครับ ส่วนท่อนที่ 3 นะครับ ก็จะบอกว่ารหัสผู้เผยแพร่โฆษณา Adsense อันนี้ถ้าไม่ทราบนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำว่าจะต้องไปดูตรงไหน เขาบอกว่าเป็นถ้าเราคลิกไปที่เครื่องหมายคำถามในตัวกลมๆนั่นนะครับ มันก็จะอธิบายว่ารหัสผู้เผยแพร่โฆษณาเป็นหมายเลขระบุตัวตนที่ไม่ซ้ำสำหรับบัญชี Adsense นะครับ โดยอยู่ในรูปแบบของพับขีด แล้วก็ตามด้วยตัวเลข 16 ตัว ซึ่งคุณดูได้ในหน้าข้อมูลบัญชี โดยเลือกบัญชีจากนั้นคลิกข้อมูลบัญชี ตามตัวอย่างก็คือให้เราไปที่หลังบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างมาให้ดูไปดูกันเลย ว่า รหัสผู้เผยแพร่โฆษณามันอยู่ตรงไหน ก็ให้เราไปดูที่ YouTube Studio นะครับ ก็คือหลังบ้านที่ Google Chrome นั่นเอง แล้วก็ให้คลิกไปที่แถบ ทางด้านซ้ายมือเห็นตัว S ไหมครับ ก็คือตัวสัญลักษณ์การสร้างรายได้ตัวเหรียญดอลลาร์นั่นแหละ ให้คลิกไป 1 ที แล้วมันก็จะขึ้นแสดงหน้านี้มานะครับ หลังจากนั้นก็ให้ดูที่ด้านล่างซ้ายมือเห็นไหมครับ บัญชี Adsense ใช้งานอยู่สีเขียวๆนั่นนะครับ แล้วก็คำว่ารหัส PUB ขีด แล้วก็ตามด้วยตัวเลข 16 หลักนะครับ อันนี้เราจะ Copy หรือว่าเราจะจดไปแล้วก็เอาไปพิมพ์ก็ได้ แล้วเอาไปพิมพ์ตรงไหนไปดูขั้นตอนต่อไปครับ หลังจากเราก๊อปหรือจดรหัสผู้เผยแพร่โฆษณา Adsense ได้มาแล้วนะครับ ก็กรอกลงไปที่ช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างตามภาพนะครับ หลังจากใส่รหัสผู้เผยแพร่โฆษณา Adsense เรียบร้อย ก็เลื่อนลงไปที่ด้านล่างนะครับ สังเกตนะครับจะมีปุ่มคำว่าเลือกไฟล์เพื่อส่งนะครับ เห็นไหมครับ แล้วท่านก็ กด เลือกไฟล์รูปที่ท่านเตรียมเอาไว้นะครับ ที่จะต้องส่งก็มี 1 อันดับแรกเลย รูปบัตรประจำตัวประชาชนของท่านนะครับ ที่เห็นหน้าเราชัด เห็นเลขบัตรประจำตัวประชาชนเราชัด ก็คือเห็นข้อมูลด้านหน้าบัตรชัดเจนนั่นแหละ หลังจากนั้นอีกหนึ่งภาพนะครับ ที่ผมจะแนะนำก็คือเป็นภาพโปรไฟล์การชำระเงินนะครับ ให้เราไปแคป ภาพนี้มาจาก บัญชี Google Adsense นะครับ ตรงที่เราเข้าไปกรอกชื่อที่อยู่นามสกุล บ้านเลขที่นะครับ รหัสไปรษณีย์เบอร์โทรศัพท์สำหรับให้ YouTube ส่งรหัสพินให้เรานั่นแหละ แต่มันติดขัดปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะครับ มาถึงขั้นตอนนี้ให้ท่านไปแคปรูปจากตรงนั้นมานะครับ แล้วก็มาส่งเป็นไฟล์แนบไปพร้อมกับ รูปบัตรประจำตัวประชาชนของเรา หลังจากแนบไฟล์ภาพเสร็จนะครับ ก็อย่าเพิ่งกดส่งนะ ให้ลองอ่านรายละเอียดเพื่อทวนอีกรอบหนึ่งอย่าลืมว่าผิดพลาดมาแล้ว เดี๋ยวมันจะแก้ไขลำบากยุ่งยากไปมากกว่าเดิมนะครับ เขาบอกว่าบัตรประจำตัวที่ออกโดยหน่วยงานราชการรูปภาพต้องแสดงชื่อผู้รับเงินและที่อยู่ทางไปรษณีย์ตามที่ปรากฏในบัญชี Adsense ส่วนท่านใดที่กังวลว่าเอ้าเราใช้ที่อยู่ไม่ตรงกับเลขบัตรประชาชนล่ะจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่ามาอ่านท่อนนี้ครับเขาบอกว่ารายการเคลื่อนไหวของบัญชีธนาคารใบแจ้งหนี้ค่าโทรศัพท์หรือใบเสร็จค่าเช่าหากที่อยู่ทางไปรษณีย์ในบัญชีของคุณไม่เหมือนกับที่อยู่ที่แสดงบนบัตรประจำตัวหรือบัตรประจำตัวของคุณไม่ได้ระบุที่อยู่ทางไปรษณีย์คุณก็ยังยืนยันที่อยู่ได้โดยใช้รูปภาพของรายการเคลื่อนไหวของบัญชีธนาคารใบแจ้งหนี้ค่าโทรศัพท์หรือใบเสร็จค่าเช่าที่แสดงชื่อผู้รับเงินและที่อยู่ทางไปรษณีย์ของคุณตามที่ปรากฏในบัญชี Adsense เห็นไหมครับจะสังเกตเห็นว่าเราสามารถ ไปใช้บิลโทรศัพท์บิล ความเคลื่อนไหวทางธนาคารนะครับที่มันมีที่อยู่อาจจะใช้เป็นที่อยู่ห้องเช่าอพาร์ตเมนต์คอนโดซึ่งมันไม่ตรงกับที่อยู่ในเลขบัตรประชาชนเราก็ถ่ายภาพตรงนั้นนะส่งแนบไฟล์ไปด้วยหลังจากตรวจทานเสร็จสรรพนะครับก็เห็นปุ่มสีน้ำเงินไหมครับเลื่อนลงมามันก็จะเจอเราก็กดส่งไปเลยครับผมหลังจากกดส่งเสร็จนะครับมันก็จะเด้งหน้านี้ขึ้นมานะครับบอกว่าทีมสนับสนุนของ Adsense ได้รับแบบฟอร์มของคุณแล้วเราจะพยายามติดต่อกลับภายใน 24 ชั่วโมงหากคำถามของคุณนั้นเกี่ยวกับบัญชีของคุณเองและต้องอาศัยการดำเนินการจากฝั่งของเราการตอบกลับของเราอาจใช้เวลานานถึง 48 ชั่วโมงหรือนานกว่านั้นแต่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับปริมาณข้อความที่เราได้รับขออภัยในความไม่สะดวกอันนี้เราก็อ่านเฉยๆนะครับแต่จริงๆแล้ว รู้สึกผมจะทำขั้นตอนกดส่งเสร็จเนี่ยประมาณไม่ถึง 10 นาทีนะครับก็มีอีเมลแจ้งมานะครับแป๊บเดียวเองนะครับจริงๆไม่ถึง 24 ชั่วโมงนะ จริงๆไม่ถึง 48 ชั่วโมงนะเขาบอกเผื่อเอาไว้นะครับ นอกจากนั้นยังมีข้อความบอกว่าในระหว่างนี้โปรดไปที่ฟอรัม Adsense อย่างเป็นทางการเพื่อดูว่าผู้เผยแพร่โฆษณาเรารายอื่นๆจะช่วยตอบข้อสงสัยที่คุณมีได้หรือไม่อันนี้ก็เป็น ไม่ต้องกดเข้าไปก็ได้นะครับผมลองกดไปเนี่ยมีแต่ข้อความภาษาอังกฤษนะครับก็คงจะเป็น คำถามคำตอบเกี่ยวกับ เรื่องนี้แหละนะครับอาจจะมีผู้อื่นมาตอบข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ครับเพียงเท่านี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จขั้นตอนนะครับถึงแม้ว่าท่านจะได้รับอีเมลมาก็ไปเปิดดูเปิดอ่านนะครับก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับหลังจากนั้น ท่านสามารถที่จะเข้าร่วมโปรแกรม YouTube Partner หากสะสมครบยอดตามเกณฑ์ท่านก็สามารถได้รับการชำระเงินรายได้ที่เกิดจาก YouTube ก็จะถูกโอนเข้าบัญชีธนาคารของท่านนะครับถ้าผมจะแนะนำเนี่ยก็ขอให้ท่านเนี่ยเป็นบัญชีธนาคารกรุงเทพนะครับน่าจะมีอัตราการแลกเปลี่ยนจำนวนเงินที่ เป็นประโยชน์กับยูทูบเบอร์มากกว่าธนาคารอื่นๆนั่นเองนะครับ อย่าลืมนะครับหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์มีสาระก็ช่วยกันกดแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานกับคนอื่นๆที่พบเจอปัญหานี้บางครั้งจะไปสอบถามผู้ที่มีความรู้มากๆเขาก็เกรงใจเขานะครับแล้วก็อีกอย่างเขาก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ Lifestyle by วาดแอนพ่ออุ้มด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ